นี่ลาบเหนียวของเรานะคะ ใส่บักกอกลาวนำเด้อลาบเหนียว บะอ่ามะตูมแขกนะคะ ปลูกเองที่หน้าบ้านนะคะมะตูมแขกอืม คือลาบเหนียว ตำด้วยยอดตูมแขก อืมหอม ไข่เจียว สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับ Isaan In America อีกแล้วค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ ได้ลาบเหนียวกุ้งสดนะคะ มาแล้วก็มีไข่เจียวแล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆนะคะ อันนี้เป็นอัน เนี่ยไข่ feel แบบ ต้มแซ่บแต่ว่าใส่กุ้งลงไปต้มนะคะ มาค่ะ ไออันนี้ก็เป็น นี่ลาบเหนียวของเรานะคะ ใส่บักกอกลาวนำเด้อลาบเหนียวกุ้งทันขาดบักกอกลาวมันสิบ่ บ่แซ่บบ่ครบสูตรนะ มาค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นนี่ภูมิใจนำเสนอ บะอ่ามะตูมแขกนะคะ ปลูกเองที่หน้าบ้านนะคะมะตูมแขกอืมมาค่ะพี่น้อง วันนี้ครบเครื่องเรื่องเรื่องราบๆนะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำค่ะพี่น้อง อืมเมนูวันนี้คือแบบว่า สุดจะจึ้ง ลาบเหนียวกุ้ง อืม มาค่ะเหนียวตุ้ยๆค่ะ บักตูมแขก เบิร์ดสแมนตัน ใบแล้วดิช ซดน้ำต้มกุ้ง อืม อร่อยมากค่ะ ใบแรดิชจะมีความหินเหมือนผักกาดหินบ้านเรา แต่ว่า ส่วนใหญ่แรดิชที่ตลาดใบเขาจะเหมือนกับว่าเหี่ยว ใบเขาคือเน่าเร็วนะ อันนี้ได้มาแต่ Farmer Market มันก็เลยยังสดอยู่ อืม แซ่บแห้งไหมพี่น้อง โอ้เขาเริ่มไข่เจียว ไข่เจียว สามฟอง คือลาบเหนียว ตำด้วยยอดตุ่มแขก หอม ไข่เจียว ฟิลลาบปลาตองนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันไม่ มันจะซื้อปลาตองมาลาบมันก็ ตัวใหญ่ ปลาตองมีนะที่ตลาดจีนนะ แต่ว่า ตัวอย่างเงี้ย กินผู้เดียวกินเบิดแล้ว เพราะถ้าเอิญปลากายเนาะ ปลากราย ภาษาอีสานเอิญปลาตอง กินกุ้งกับพ่อหรอก แผลเพื่อน ใบบักตุ่มแขกอันนี้ไปเอาต้นมันมาแต่สวนสาธารณะแต่ปีที่แล้ว มาปลูกไว้หน้าบ้าน ใหญ่แล้วค่ะ พอได้เก็บกินอยู่ปีนึงแล้ว ตอนที่เอามาแบบ ต้นน้อยๆ เปรี้ยวคล่องคอมาก อันนี้ตำไปห้าตัวนึงค่ะ ใส่กุ้งห้าตัว ลืมว่ามีต้นหอมนำ หินดีคัก ใบอันเนี้ย หินก็อันกวางตุ้งเด้อ ความหินอะ ความหินความเหม็นเขียว อืม แซ่บมาก จะบอกว่า บักกอกซื้อมาล็อตนี่ เนื้อหลายหลาย บางครั้งที่ซื้อมามันเนื้อน้อยมีแต่เปลือก แต่บักกอกตัวเนี่ย เนื้อหลาย ที่เกิดบ่ฮือบักกอกแช่แข็งมา เอาในมันไปกานะที่เกิดบ่ เคยกาแต่บักพริกเกิด หรือว่าลองเนาะเอาในอันเอาในมันไปลองกาเบิ่ง เผื่อมันเกิดไง เออ มาเนาะ บ่คิดบ่ออกนะ แต่ว่าเนื้อมันหลายดีบักกอกตัวเนี้ย อืม กุ้ง บักตูมแขกมันอยู่คนละพันธุ์กับบักตูมแขกบ้านเฮา อืมเขาจะเป็นใบเรียกๆหน่อยบ้านเฮาสิใบกลมๆเนาะ คนละพันธุ์ค่ะ แต่ว่ากลิ่นเหมือนกัน รสชาติไม่ค่อยเหมือน รสชาติบ้านเฮาสิแซ่บกว่า อันนี้เขาสิมีความขมนิดๆ แต่ว่ากลิ่นกลิ่นเหมือนกัน แต่รสชาติต่างกันนิดหน่อย พันธุ์ใบ พันธุ์ใบวงกลมสิแซ่บกว่าบ้านเฮา แซ่บแฮง กุ้งห้าตัวก็กินบ่เบิดแล้วพี่น้องคาบหนึ่งเนี่ย คนเดียว เปรี้ยวมาก อาหารวันนี้แบบ เลิศเหมือนกินภัตตาคารภัตตาคารห้าดาวนี่แหละ อืมจ้ะ กุ้งห้าตัว กินอีหลีกินได้สองคน ถ้าบ่เฮ็ดคลิปนี่ตำสามตัวก็อิ่มแล้ว เผลอๆสองตัวเนาะอืมเป็นเมนูที่อร่อยด้วย แต่ต้องหาผักที่มันเข้ากันด้วยนะ ถ้าผักบ่เข้ากันมันก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใดค่ะ ต้องเป็นแบบผักที่มีกลิ่นเนาะ กลิ่นหอมๆหาบ่ได้อีหลีก็ต้นต้นหอมผักชีก็ได้ วันนี้กินข้าวเร็ววันเนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่ง ปกติบ่ายสองบ่ายสาม อิ่มแล้ว อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ